หลวงปู่โชติ ธมมธโร วัดพระแท่นบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อัฟสตอรี่ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของหลวงปู่โชติ ธมมธโร หลวงปู่โชติ ธมมธโร วัดพระแท่นบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่โชติ เดิมชื่อว่าโชติ ภูเฮือนแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า บิดาชื่อนายนูนภูเฮือนแก้ว และมารดาชื่อนางสาภูเฮือนแก้ว เกิดที่บ้านเลิงแฝก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีพี่น้องร่วมบิดาเดียวกัน ห้า คน ท่านเป็นบุตรคนแรก นอกนั้นได้ถึงแก่กรรมหมดแล้ว การอุปสมบทของหลวงปู่นั้น เมื่ออายุได้ สิบสี่ ปี ก็ได้บวชบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช สองสี่ห้าสี่ ที่วัดบ้านหนองสิมใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เมื่อได้บรรพชาแล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยในสำนักวัดเลิงแฝกจนได้อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทที่วัดหนองสิมใหญ่ จังหวัดมหาสารคาม โดยพระอุปชาป้อง พระกัมมวาจารย์ชื่อพระมหาบุตร อนุสาวาจารย์ชื่อพระอธิการเกต เมื่ออุปชาแล้วได้ศึกษาพระธรรมวินัยต่อที่วัดเลิงแฝกอีกสามพรรษาเมื่อปีพุทธศักราช สองสี่หกสอง ได้ย้ายขึ้นมาอยู่กับหลวงปู่พิบูลที่วัดบ้านแดง วัดพระแท่น ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่โชติได้ยินข่าวถึงชื่อเสียงของหลวงปู่พิบูลจึงตั้งใจมากราบไหว้ถวายตนเป็นศิษย์ และได้เดินทางมากับเณรอีกหนึ่งรูป ใช้เวลาในการเดินทาง สิบห้า วัน ก็เข้ามาถึงบ้านแดง เมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็น เวลา สิบห้านาฬิกานั่นเอง หลวงปู่พิบูลพร้อมด้วยพระเณรที่กำลังเลื่อยไม้อยู่ที่ลานเลื่อยไม้ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของวัดในปัจจุบัน หลวงปู่จึงเอ่ยกับพระเณรว่า อาจารย์ของพวกเจ้ามาถึงแล้ว หลวงปู่โชติมาถึงก็เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่พิบูล หลวงปู่จึงได้ถามถึงที่มาที่ไปของหลวงปู่โชติ เมื่อทราบแล้วก็บอกให้ไปพักที่กุฏิ คนเลิกงานแล้ว หลวงปู่โชติจึงนำเครื่องบูชาเข้ามามอบถวายตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่พิบูลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่โชติจึงเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่พิบูลเป็นอย่างมาก และไม่ว่างานน้อยงานใหญ่ต่างๆ หลวงปู่พิบูลก็จะมอบหมายให้หลวงปู่โชติเป็นตัวแทนในการนำชาวบ้านพัฒนา เช่น ตัดถนนหนทางและการพัฒนาวัดในทุกๆด้าน จึงเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของหลวงปู่พิบูลเป็นอย่างมาก หลังจากที่หลวงปู่พิบูลได้ถูกนำไปกักบริเวณยังวัด โพธิสมพร หลวงปู่โชติก็ได้ดูแลวัดพระแท่นและชาวบ้านแทนหลวงปู่โชติ เมื่อมีเวลาหลวงปู่โชติท่านก็จะเดินทางไปกราบหลวงปู่พิบูลที่วัดโพธิสมพรอยู่เสมอตราบจนถึงวันที่หลวงปู่พิบูลได้มรณภาพ ท่านก็อยู่ส่งหลวงปู่พิบูลจนวินาทีสุดท้าย หลังจากที่ท่านได้นำสรีระหลวงปู่พิบูลกลับมายังวัดพระแท่นแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจสร้างเหรียญหลวงปู่พิบูลเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นับแต่วันนั้นมา วัตถุมงคลหลวงปู่พิบูลที่หลวงปู่โชติสร้าง หรือท่านปลุกเสกอธิษฐานจิต ล้วนเป็นที่ต้องการของคณะศิษยานุศิษย์ ทั้งหลายตราบจนทุกวันนี้ ครับนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่โชติ ธมฺมธโร วัดพระแท่นบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเราก็ไปสืบหาข้อมูลของหลวงปู่มาก็ได้มาเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ด้านล่างนะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องและทางกับผม ขออภัยที่นี้ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ